ครับ สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะครับ วันนี้นะครับผมมาเล่น MINECRAFT นะครับ MINECRAFT ผมก็บอกว่าวันนี้เป็น จะเป็นตอนเป็นตอนไปนะครับผม ครับผมตอนอื่นครับเราก็ต้องไปตัดไม้ก่อนนะครับ เราจะสร้างบ้านไว้ประมาณ มันไม่ค่อยได้ใกล้น้ำอ่ะ ถ้าใกล้น้ำก็จะสะดวกขึ้นนะครับ เพราะว่าเราจะเอาน้ำไปทำฟาร์มอะไรก็สักอย่างกันนะครับ ตอนอื่นครับเราก็ต้อง นี่ครับ ตัดไม้ไปเรื่อยๆนะครับผม ตัดไป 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 โอเคครับผม เผื่อหิว ต้นที่2ครับ อาจจะแหลกนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยไรฟอร์ดด้วยนะครับ ผมขอโปรโมทเซิร์ฟขอโปรโมทช่องน้องของน้องเทนด้วยนะฮะ น้องคนนี้นะครับ เขาก็มีแววตั้งแต่เด็กเลยนะครับ ไม่มีแววเลยเนี่ย <laughs> โอเคครับผม น้ำมัน อ๋อ นี่น้ำ เล็กไป เล็กไป ใหญ่อยู่ครับ ใหญ่อยู่ อะไร อะไร อะไรใหญ่ อย่านะ อย่าเพิ่งคิดลึกนะครับ เราก็ต้องหาก่อนนะครับ ว่าที่ไหนน่าจะอุดมสมบูรณ์ ตรงนี้แหละครับผม เรามาถูกทางแล้วครับ ผมจะสร้างบ้านไว้ริมแม่น้ำนะครับ โอเค อู้แหลก แหลกก็ต้องขออภัยไลฟอร์ดด้วยนะครับ นี้นะพอดีผม ไม่ค่อยได้เล่น MINECRAFT กันนะครับ ไม่ค่อยได้เล่น MINECRAFT เลยทีเดียวนะครับ เพราะว่า ผม ติดเรียนนะครับ เรียนไว้ก่อนนะครับผม เพื่อจะในอนาคตที่ดีเราจะมีงานทำนะครับ คลิปนี้ก็จะไม่ยาวนะครับ สักประมาณ 5 นาที 3 นาทีอะไรก็ประมาณนี้ได้นะครับ โอเค ไม้เขาเรียกว่าไม้ อะไรไม่รู้ เขาเรียกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ผมขอเรียกไม้ขาวก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าไม้ขาวเนี่ยใช้ทำไฟได้ เราจะสร้างบ้านแบบพออยู่พอกินก่อนนะครับ เดี๋ยว ทำไมก็ไม่ทำอ่ะ นั่นวะ ทำไมผมไม่ทำขวานตัดไม้แล้ว ไปตัดไปนั่นก่อน ขุดหินแล้วก็ไปตัดไม้นะ คงไม่ได้ใจเธอ ยกล้อไม่เก่งทอแช่งไม่ดัง เธอคงจะไม่สนใจ ไม่ได้ใช้โฟนหา ไม่ได้แชททางไลน์ ต้องหาดูนะครับว่าที่ไหนมัน จะมีแกะมีอะไรนะครับ นี่พื้นที่สวยเปล่าวะ โอเค เคสนี้นะครับผมจะสร้างตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวตัดคลิปไปตอนมัน ทำเสร็จเลยแล้วกัน โอเคครับผม ต้องสร้างเขาโครงบ้านไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาเก็บไว้เลย เอ้ยเดี๋ยวนะ เราก็ต้อง ปั๊ม ตาดำตำตามตาดำ เก็บพวกนี้ไว้นะครับ โอเค โอเค แล้วก็ไปตัดไม้กันดีกว่า โอ้ทำไมมันกระตุก ไม่หนุกเลยอ่ะ กระตุกเล่นไม่หนุกเลย โอเคครับ มีคนก็จะตัดสะดวกดีขึ้นนะครับ โอเคครับ เคสหน้าเรามาต่อกันนะครับ เราจะตัดจาก ให้ได้ไม้ประมาณหลายๆต้นก่อน โอเคครับ ต้นนี้เสร็จแล้วผมก็จะตัดคลิปไปเลยนะครับ โอเคครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เอ้ย ไม่ใช่ สวัสดีครับ จำบะดาดัม